รักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามอย่างคนไหน เพราะมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจมาขอรักเธออยู่ตรงนี้ แต่ที่คนนี้เขามีคือความรัก ความรักที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเขามอบให้กับใคร เขาให้ตลอดกาล คำถามก็คือเธออยากชอบคนไม่พิเศษ ไม่ค่อยสวยงามดูบ้างไหม เพราะมีคนหนึ่งที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจ มาขอรักเธอ อยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ คุณโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ละลายเลยไหมคะคุณโตสวยมากๆเลย
สวยมากครับ คุณอลิซาเบธ
ค่ะสวยทั้งคนแล้วก็สวยทั้งผ้าไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับและนี่ก็คือ10สาวงามนะครับกับชุดราตรีที่เรียกว่าสวยแสกงาสะกดทุกสายตาจริงๆเลย และในรอบนี้นะครับเราจะประกาศรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนครับ
รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะซึ่ง แต่ก่อนที่จะประกาศรางวัลนี้เรามีรางวัลพิเศษที่ประกาศไปแล้ว4รางวัลนะคะเมื่อวันที่
ครับ
21 กรกฎาคมที่ผ่านมาในรอบ Preliminary ค่ะ มีรางวัลอะไรบ้างคะ
ตำแหน่ง Miss My by เมืองไทยประกันชีวิตได้แก่หมายเลข 18 นางสาวอัชรีบัวเขียวครับ
ยินดีด้วยนะคะ และตำแหน่ง Miss Digital Girl by AIS ค่ะได้แก่หมายเลข 3 นางสาวรพัฒธิดาคงกระพันธ์ค่ะ
ตำแหน่ง Miss Beauty Elegance by น้ำดื่มสิงห์ ได้แก่หมายเลข 18 นางสาวอัชรีบัวเขียวครับ
ยินดีด้วยนะคะ และผู้ชนะเลิศชุดไทยสร้างสรรค์ได้แก่หมายเลข 14 ค่ะนางสาวชลิตาสุขเสน่ห์
และณตอนนี้นะครับเราก็มาถึงรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลนั่นก็คือรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำปีนี้ได้แก่ หมายเลข 18 ครับนางสาวอัชรีบัวเขียว
ยินดีด้วยนะคะ และขอเรียนเชิญคุณนำพรวัชรพลผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจองค์กรหนังสือพิมพ์ไทยรัฐให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนี้ค่ะ
ของรางวัลที่ขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะได้รับมีดังต่อไปนี้ครับ เงินรางวัล 100,000 บาท โล่และสายสะพายจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ทุนประกันชีวิต 1,500,000 บาทโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปีครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับสาวงามที่ได้รับรางวัลพิเศษทุกคนนะครับ
นี่คือรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
หมายเลข 18 นางสาวอัชรีบัวเขียวครับได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ยินดีกับทุกคนเลยนะคะที่ได้รับรางวัลพิเศษไปในปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
และขอขอบพระคุณคุณนำพรวัญชรพลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนธุรกิจองค์กรหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ และตอนนี้มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วค่ะ เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าใครจะเป็นสาวงามที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย และมีโอกาสได้ลุ้นตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2016
และตอนนี้รายชื่อของสาวงามทั้ง 5 คนที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายอยู่ที่เราแล้วนะครับเราจะมาประกาศผลผู้เข้ารอบกันเลย
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับคุณอลิซาเบธครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
ผู้เข้ารอบ ตื่นเต้นค่ะ บีบหัวใจเหลือเกินนะคะ
ครับ
ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายคนแรกได้แก่หมายเลข 18 ค่ะ นางสาวอัชรีบัวเขียวค่ะ
ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายคนต่อไปนะครับ หมายเลข 36 ครับนางสาวณัฐนรีบุญสิริ
และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย Miss Universe Thailand 2016 คนที่ 3 หมายเลข 14 ค่ะชลิตาส่วนเสน่ห์ค่ะ ช่วงนี้ดิฉันคิดว่าให้ทุกท่านได้พักกันก่อนดีไหมคะ
เหลืออีก2คนสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบ5 คนสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าใคร จะได้ผ่านเข้ารอบอีก2คนสุดท้ายสักครู่เดียวค่ะ
วันนี้การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ MTL Six Packs
เพราะยิ่งฟิต ยิ่งกินอาหารสุขภาพ ยิ่งออกไปพักผ่อน ยิ่งตรวจสุขภาพ
ก็ยิ่งได้
การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงิน รวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมาย
ก็ยิ่งได้เหมือนกัน
MTL 6 Packs เพื่อชีวิตที่ดีทั้ง 6 ด้าน รับ e-sticker กับทุกกิจกรรมในโครงการ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพียบถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดแอปและลงทะเบียนฟรี จากเมืองไทยประกันชีวิตโทร 1766
คุณพร้อมไหมครับ
กำลังรีบไปค่ะ
เรื่องดีๆที่พลอยทำ ดื่มน้ำแร่เพอร่า
เมืองไทย เมืองคนเก๋ เที่ยววิถีไทย แบบไหนก็เก๋ จะไปกับเพื่อน ไปกับครอบครัว ไปเดี่ยวๆ ไปเป็นคู่ ไปเป็นกขค หรือไปกับคนไม่รู้จัก คนไทยเหมือนกัน เราเที่ยววิถีไทย เก๋ไก๋ได้ไม่เหมือนกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่ถ้าคิดที่เก๋ๆไม่ออกคลิก
น้ำหอมสุดหรูจากคอมฟอร์ตสกัดจากดอกไม้ฝรั่งเศสชั้นดี ใหม่คอมฟอร์ต Luxury Nature น้ำหอมสุดหรูจากดอกไม้ฝรั่งเศส
เรื่องดีๆที่พลอยทำ ดื่มน้ำแร่เพอร่า
ความสำเร็จของคนเรามาจากอะไร การมีเป้าหมายที่ชัดเจน เปี่ยมพลัง โดดเด่นเหนือใคร เงียบสงบจากภายใน และมองเห็นทุกอย่างรอบตัว พบทุกความสำเร็จในหนึ่งเดียวกับยนตรกรรมสุดหรูระดับ Masterpiece
All new Nissan Teana, your masterpiece.
ถ้าพระเอกมาต้องทันเครื่อง
ไม่ใช่กับ แอร์เอเชียค่ะ เพราะเราบินตรงเวลาใส่ใจความปลอดภัย และถ้าจะบินตามไป เรามีเที่ยวบินหลายเส้นทาง
ไปแล้วนะครับ
บินคุ้มคุณภาพครบจากแอร์เอเชีย
เมืองไทย เมืองคนเก๋ เที่ยววิถีไทย แบบไหนก็เก๋ จะไปกับเพื่อน ไปกับครอบครัว ไปเดี่ยวๆ ไปเป็นคู่ ไปเป็นกขค หรือไปกับคนไม่รู้จัก คนไทยเหมือนกัน เราเที่ยววิถีไทย เก๋ไก่ได้ไม่เหมือนกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่ถ้าคิดที่เก๋ๆไม่ออก คลิก
ด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอ เพราะตัวเธอคือ
กลับเข้าสู่การประกวด Miss Universe Thailand 2016 รอบตัดสินค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วประกาศไป 3 คนแล้วนะคะ ผู้ที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายเหลืออีก 2 คน ต่อเนื่องเลยดีไหมคะ ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายคนต่อไป ได้แก่หมายเลข 30 ค่ะ นางสาวสอนสรสวิทยาเรืองสุขค่ะ
และผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย คนต่อไปคนสุดท้ายครับ หมายเลข 3 ครับ นางสาวลภัสธิดาคงกระพันธ์
และหนึ่งใน 5 คนนี้ค่ะ คือผู้ที่มีโอกาสจะได้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2016 ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง 5 คนด้วยค่ะ เราไปด้านนู้นดีไหมคะ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราจะได้พูดคุยกับสาวงามบ้างนะคะ
ใช่ครับและในรอบนี้นะครับเราจะได้รับฟังความคิดเห็นและทัศนคติของผู้เข้าประกวดทั้ง 5 คนนะครับโดยเริ่มจากการตอบคำถามที่มาจากเด็กผู้หญิงอายุ 4-8 ปีครับ มาเริ่มกันที่คนแรก
หมายเลข 18 ก่อนนะคะ
ครับผม
ขอเชิญเลยค่ะ นางสาวอัชรีบัวเขียวค่ะ เรามีคำถาม2คำถามนะคะ
ครับคำถามแรกคือคำถามจากเด็กผู้หญิงอายุ 4-8 ปีครับเชิญรับฟังครับ
หนูจะถามว่าทำไมถึงอยากเป็นนางงาม ทำไมถึงอยากเป็นนางงาม เพราะว่ามีอาชีพหลายอาชีพมากเลย
น้องถามว่า หนูอยากจะถามว่าทำไมถึงอยากเป็นนางงามเพราะว่าอาชีพมีหลายอาชีพมาก พร้อมนะครับ
สำหรับเทียนนะคะ นางงามคือสิ่งหนึ่งที่เราสามารถแทนคุณค่าของผู้หญิงได้ค่ะ เทียนคิดว่าการเป็นนางงามสามารถ สร้างคุณค่าให้แก่ผู้หญิงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และอีกหนึ่งคำถามนะคะเป็นคำถามสำหรับผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้าย เหตุใดคุณจึงเลือกที่จะมาประกวดบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
ในมุมมองของเทียนนะคะ เวที Miss Universe Thailand เป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ที่หลายคน ยอมรับ เทียนอยากแสดงศักยภาพของเทียนให้ทุกคนเห็น เพราะเวทีนี้เป็นเวทีเดียวค่ะ ที่จะพาเทียนไปสู่ Miss Universe ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหมายเลข 18 ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปค่ะหมายเลข 36 ค่ะ นางสาวณัฐนรีบุญสิริค่ะ
คำถามแรกเช่นกันนะครับเป็นคำถามจากเด็กผู้หญิงอายุ 4-8 ปีเชิญรับฟังครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงสวย
น้องถามว่าอยากรู้ว่าทำไมถึงสวยพร้อมนะครับ
ค่ะทำไมถึงสวยนะคะ ก็มีการดูแลตัวเองค่ะ ออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เน้นโปรตีนไม่เน้นไขมันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ทราบเคล็ดลับแบบนางงามกันไปแล้วนะคะ และคำถามสำหรับผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายอีกหนึ่งคำถามค่ะเหตุใดคุณจึงเลือกมาประกวดที่เวทีนี้คะ
ค่ะ เพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่ทรงเกียรติและทรงคุณค่า สามารถยกระดับผู้หญิงไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากลได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมายเลข36ครับ
ใช่ค่ะต่อไปค่ะหมายเลข 14 ค่ะนางสาวชลิตาส่วนเสน่ห์ค่ะ
มาฟังคำถามแรกกันเลยนะครับเชิญครับ
ถ้าพี่แข่งประกวดชนะแล้วพี่จะเอาเงินไปทำอะไร
น้องถามว่าถ้าพี่แข่งประกวดชนะแล้วพี่จะเอาเงินไปทำอะไรพร้อมนะครับ
ค่ะสำหรับตาลตาลก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกตาลก็จะนำไปเป็นทุนการศึกษาของตาลค่ะ ส่วนที่ 2 ตาลก็จะนำให้กับพ่อกับแม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และส่วนที่ 3 ตาลจะนำไปทำประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
ขอบคุณครับ
และอีกหนึ่งคำถามค่ะทำไมถึงเลือกที่มาประกวดบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
ค่ะ เพราะเวที Miss Universe Thailand เป็นเวทีที่ทรงคุณค่า และเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นความฝันของผู้หญิงหลายคนที่อยากจะมายืนบนจุดนี้ และตาลเชื่อว่าเวทีนี้จะพาตาลไปสู่ Miss Universe ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ หมายเลข 14 ค่ะ
หมายเลข 14 ครับ
ชลิตาส่วนเสน่ห์ ต่อกันที่หมายเลข 30 ค่ะ นางสาวสอนสรสวิทยาเรืองสุขค่ะ
คำถามแรกเป็นคำถามจากน้องผู้หญิงอายุ 4-8 ปี เชิญรับฟังครับ
ว่าถ้าเจอเขาจะถามว่าก็มั่นใจไหมว่าจะประกวดได้ที่หนึ่ง
น้องถามว่า อยากจะถามว่ามั่นใจไหมว่าจะประกวดได้ที่หนึ่งพร้อมนะครับ
มั่นใจค่ะ เพราะว่ามุกเตรียมพร้อม เตรียมตัว และพัฒนาตัวเองเพื่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งบนเวที Miss Universe Thailand และมุกเชื่อว่ามุกยังสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้อีกค่ะ
ขอบคุณครับ
และอีกหนึ่งคำถามสำคัญค่ะทำไมคุณถึง